เอ้ย เอ้ยยังไงอันนี้เป็นไง เฮ้ยมายากล ปัญหาพื้นสึกกร่อนที่เกิดจากความชื้นนะครับกัดกินผิวหน้าปัญหาคราบตะไคร่ราดำนะครับที่เกิดขึ้นแล้วขัดออกลำบากยากมากปัญหาน้ำซึมขึ้นจากผิวดินนะครับ นี่ฮะปัญหาน้ำซึมจากใต้ดินฮะนี่ดู อันนี้เป็นปูนข้างล่างนะ เนี่ยน้ำมันซึมขึ้นมาเห็นคราบตะไคร่ป่ะแล้วเราไปฉาบ ครับเนี่ยน้ำก็ซึมขึ้นมานะฮะก็เป็นคราบน้ำ นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการแตกลายงานะฮะ แก้ไขปัญหาด้วยสิงห์มอร์ต้าวอเตอร์การ์ดโปรซิลเลอร์นะครับ SW03-1 ตัวนี้เป็นกันซึมชนิดเข้มข้นนะครับสูตรน้ำ Water Base ล้างออกทำความสะอาดได้ง่ายนะครับไม่ต้องทิ้งลูกกลิ้งอุดรูพรุนบนผิววัสดุกันซึมแบบหยดน้ำค้างใบบัว
Nice.
สีไม่เหลืองนะครับเมื่อทาพื้นผิวเป็นวัสดุเดิมเลยนะครับไม่มีกลิ่นฉุนปลอดภัยต่อสุขภาพวิธีใช้งานนะครับทาชั้นแรกเสร็จแล้วทิ้งเอาไว้อย่างน้อย4ชั่วโมงก่อนจะทาชั้นที่2นะครับหรือจะทากี่ชั้นก็ได้จนวัสดุมันอิ่มตัวนะครับจากนั้นทิ้งเอาไว้ให้แห้ง24ชั่วโมงนะครับเพื่อการกันน้ำที่เต็มประสิทธิภาพก่อนใช้งาน ทดสอบใช้งานบนวัสดุที่มีรูพรุนมากมายประเภทอื่นนะครับอันแรกบล็อกปูสวนนะครับอันที่2อิฐตัวหนอนนะครับอันที่3หินทรายล้างนะครับที่ไม่ได้เคลือบอันที่4หินขัดมันนะครับอันที่5เป็นบล็อกปูสวนนะครับหลังจากทาไว้แล้วนะครับทิ้งไว้เรามาหยดน้ำทดสอบดู ขึ้นเป็นเม็ดสวยงามนะฮะ ด้านที่ไม่ได้ทาก็น้ำซึมลงไปนะฮะสีเข้มขึ้นชัดเจนนี่ครับทรายล้าง เป็นงี้เลย นะครับหินขัดมันนี่ครับ อันนี้โหดมากนะฮะบล็อกปูสวนที่เป็นดินสีแดงนะฮะ โอเคครับเราจะมาลองพื้นที่จริงนะฮะเคลือบสวนเลยนี่อันน้อยๆที่ทำจากขวดล้างฮะลองเคลือบแบบเอาให้มันอิ่มเลย โอเคครับอีกหนึ่งตัวอย่างบล็อกปูทางเดิน
อ๋อ
เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ทามันให้ฉ่ำไปเลยอิ่มน้ำไปเลยนะฮะ โอเคครับทาจนอิ่มแล้วเนาะทั้งขวดล้างทั้งไอ้ก้อนบล็อกปูสวนนะฮะเดี๋ยวทิ้งเอาไว้24ชั่วโมงก็ได้พรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง โอเคราดน้ำดูเลยนะ เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย น้ำตกนี่หว่า
เป็นเม็ดไหลลงมาเลยนะ
เออ
ครับ อันนี้ไม่ได้ทา
เป็นไง ซึมลงไป
เรียบร้อยไม่ไหลเลย
ไม่เป็นเม็ดเลยนะ
โอเคครับอันนี้แผ่นบล็อกปูพื้นนะฮะบล็อกปูสวน
ก็ไม่ซึมนะ
อันนี้ไม่ได้ทา อันนี้ชัดเลย เรียบร้อยสี เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะทดสอบการกันซึม2ด้านนะครับโดยเรานำอิฐ2ก้อนนะครับก้อนหนึ่งเราทา SW03-1 ไว้ที่ผิวหน้านะครับส่วนอีกก้อนหนึ่งเราไม่ได้ทานำไปแช่ไว้ในตู้ปลานะครับที่เติมน้ำเอาไว้ครึ่งหนึ่งผลที่ได้นะครับทิ้งไว้หลายสัปดาห์ก้อนที่ไม่ได้ทาเลยนะฮะราขึ้นจนดำทั่วก้อนนะครับส่วนก้อนที่ทาไว้นะครับผิวหน้ายังคงสะอาดไม่มีรานะครับแปลว่าความชื้นมันขึ้นมาไม่ได้นะครับรอบนี้ทดสอบทั้งก้อนเลยนะฮะทาทั้งก้อนก้อนหนึ่งนะฮะจุ่มน้ำเลยนะครับก้อนซ้ายไม่ได้ทานะครับสังเกตสีได้เลยนะฮะแตกต่างกันชัดเจนนะฮะ นี่ฮะแช่ให้ดูเลย ลองมาทาโง่ๆบนผนังบล็อกนะฮะผนังอิฐบล็อกนะฮะที่ก่อไว้เปื่อยๆนะฮะ ฉีดน้ำใส่เลยนะฮะโอ้โหนึกว่าเล่นมายากลนะครับ แห้งสนิท และนี่ก็คือภาพตัวอย่างงานจริงนะฮะที่เราใช้ SW03-1 ทานะครับ สวยงามนะครับปกป้องพื้นผิวของคุณตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับด้วย SW03-1 เพื่อความทนทานยาวนานและสวยงามนะครับ พวกคุณสมบัติเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆช่องทางสั่งซื้อราคาจำหน่ายนะครับผมจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใน description นะฮะตรงคำอธิบายนะครับ กดดูได้เลยนะครับงานสวยๆทั้งทีจ่ายค่ากันซึมเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อความทนทานไม่ต้องเสียเวลารื้อทำใหม่ครับขอบคุณครับ